ทุกข์คือกระแสการปรุงแต่งทางจิต กัสสปะ เมื่อบุคคลมีความสำคัญมั่นหมายมาแต่ต้นว่า ผู้นั้นกระทำผู้นั้นเสวยดังนี้เสียแล้ว เขามีวาทะว่า ความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลกระทำเองดังนี้ นั้นย่อมแล่นไปสู่คลองแห่งสัสสตทิฏฐิที่ถือว่าเที่ยง กัสสปะ เมื่อบุคคลถูกเวทนากระทบให้มีความสำคัญมั่นหมายว่า ผู้อื่นกระทำผู้อื่นเสวยดังนี้เสียแล้ว เขามีวาทะว่า ความทุกข์เป็นสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำให้ดังนี้นั่นย่อมแล่นไปสู่คลองแห่งอุจเฉทะคือทิฏฐิที่ถือว่าขาดศูนย์ กัสสปะ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ อุปวานะเรากล่าวว่าความทุกข์เป็นสิ่งที่อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยอะไรเกิดขึ้นเล่า อุปวานะทุกข์อาศัยปัจจัยคือผัสสะเกิดขึ้น ทุกข์ที่สมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัติว่าตนทำเองก็เป็นทุกข์ที่อาศัยผัสสะเกิดขึ้น ทุกข์ที่สมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัติว่าผู้อื่นทำให้ก็เป็นทุกข์ที่อาศัยผัสสะเกิดขึ้น ทุกข์ที่สมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัติว่าตนทำเองด้วยผู้อื่นทำให้ด้วยก็เป็นทุกข์ที่อาศัยผัสสะเกิดขึ้น ทุกข์ที่สมณพราหมณ์พวกหนึ่งบัญญัติว่าตนทำเองก็หามิได้ผู้อื่นทำให้ก็หามิได้ก็เป็นทุกข์ที่อาศัยผัสสะเกิดขึ้น